สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆก็แล้วกันแล้วก็ติดตามเจ๊ดำรวมไปถึงทีมงานได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะอย่ารอทุกคนนะจ๊ะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวอ่ะไปดูกันที่ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้ก็เป็นฟีฟ่าเดย์นะพวกแกนะรวมไปถึงพวกตลาดซื้อขายนักเตะนี่ก็ข่าวคราวนี่โครมครามเหลือเกินเพราะว่าเตรียมจะมุ่งเข้าสู่ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนั่นเองนะจ๊ะเขาก็เลยเปิดตลาดซื้อขายวันที่หนึ่งถึงสิบมิถุนายนนี้เป็นเคสพิเศษนั่นเองนะอ่ะเราไปดูอุ่นเครื่องทีมชาตินะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะศรีลังกานะจ๊ะก็เอาชนะบรูไนไป หนึ่งศูนย์ สิงคโปร์นะจ๊ะก็เอาชนะมาลดีฟไปได้ สามต่อหนึ่ง ทีนี้ไปดูกันที่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สามมันบ้างก็แล้วกันนะจ๊ะออสเตรเลียเฮ้ออสเตรเลียก็เฉือนชนะญี่ปุ่นไป หนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งคู่ที่โอ้โหทำดีทำถึงมากนั่นคืออินโดนีเซียนะจ๊ะเอาชนะจีนไป หนึ่งต่อศูนย์ ก็ยังครองโอกาสในการที่จะลุ้นเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อไปสำหรับทัพอีเหนานะเอานะคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาต่อที่ข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะทีมอันดับที่สิบห้าของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่เพิ่งจบไปนะและตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยกำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่กลายเป็นทีมที่อันดับสิบสี่แล้วเรียบร้อยนะยังไม่ได้เตะเลยเออเรียงตามตัวอักษรเนี่ยโธ่ติงตองเลยเมื่อวานนี้นะจ๊ะ Give Me Sport Sky Sport แล้วก็ บี บี ซี ก็เล่นข่าวนี้พร้อมกันก็ถือว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้เล็กๆน้อยๆฟังหูไว้สามหูก็แล้วกันนะแฟนปีศาจแดงทุกคนนะจ๊ะนั่นคือเรื่องราวการเสริมทัพของยูไนเต็ดในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือว่าตัวสายันนั่นเองนะครับท่านได้แก่วิกตอร์เยอเคเรสนั่นเองนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอนหรือว่าเด็กเก่าของพี่รูริมรูเบนอโมริมเทรนเนอร์หนวดงามของยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะโดย Give Me Sport เขารายงานว่าตอนนี้เนี่ยนะยูไนเต็ดเบนเข็มเรียบร้อยเพราะอะไรเรียมเหลือทนแล้วนั้น ควันของเรียมดีแลบเนี่ยย้ายไปอยู่กับฐานอากาศขารักเชลซีเรียบร้อยเนี่ยนะจ๊ะทำให้ตอนนี้ยูไนเต็ดต้องมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่และอโมริมเองก็สนใจในการจะเรียกเด็กเก่ามาร่วมงานที่สโมสรใหม่อย่างวิกตอร์เยอเคเรสนั่นเองซึ่งตอนนี้ลิสบอนเนี่ยประกาศว่าเฮ้ยย้ายได้เลยเพราะทำตามสัญญาแล้วอยู่จนจบฤดูกาลแล้วก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ได้เนี่ยนะในราคา หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้นะจ๊ะก็ดูเหมือนจะอยากย้ายกลับมาพิสูจน์ตัวเองที่อังกฤษอีกรอบหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้เคยอยู่กับไบรตันก็ไม่ได้เล่นในลีกสูงสุดนะลงไปอยู่โคเวนทรีก็ไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพก่อนจะย้ายไปที่ลิสบอนนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วเยอเคเรสจะเรียบร้อยโรงเรียนปีศาจแดงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวยืนยันว่ายูไนเต็ดติดต่อจริงๆอโมริมอยากได้จริงๆเยอเคเรสก็ต้องย้ายออกจริงๆอยู่ที่ว่าเงื่อนไขค่าตัวค่าเหนื่อยสัญญาต่างๆนานาจะลงตัวหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะโดยที่อีกหนึ่งทีมที่แย่งตัวเยอเคเรสกับยูไนเต็ดก็คือไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นแดงอาร์เซนอลซึ่งภาษีเขาดีกว่าพวกแก ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกลุ้นแชมป์มา สองสาม ฤดูกาลติดแล้ว แล้วก็จะเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ตัวสนับสนุนนี่เก่งๆ ทั้งนั้นเลยนั่นเองนะเอารอดูแล้วกัน แต่อย่างน้อยเจ๊ดำก็ชื่นใจว่าเอาวะมึงลงไปในตลาดมึงไปช่วยไปหากองหน้าตัวเป้ามีข่าวให้กูได้เห็นหน่อย แล้วก็มีจริงซึ่งก็พอจะเชื่อถือได้บ้างนั่นเองนะจ๊ะเอาอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่ยื่นซื้อไปเรียบร้อยนั่นคือไบรอันเอมเบอร์โมนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติแคเมรูนของเบรนท์ฟอร์ดพึ่งน้อยกลอยใจนะจ๊ะที่อยู่ในวัยอวัยวะเพศเฮ้เบญจเพสนะจ๊ะล่าสุดฤดูกาลที่จบไปนะยิงไป ยี่สิบ ประตูกับ แปด แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยเบรนท์ฟอร์ดวางค่าตัวของเอมเบอร์โมไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ยูไนเต็ดยื่นให้เบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อยเป็นดีลแรก bid แรกนะจ๊ะโดยเดลติกเขารายงานว่ายูไนเต็ดยื่นไปที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกด้วย add-on อีก สิบ ล้านปอนด์จะไปจบที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะและหลังจากยื่นไปแบบนี้ปุ๊บเบรนท์ฟอร์ดก็ตอบกลับมาซะเลยว่า no หรือว่าไม่ขายนั่นเองนะ เพราะว่าดีลนี้เบรนท์ฟอร์ดต้องการ หกสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยกับผู้เล่นที่เหลือสัญญากับสโมสรแค่ปีเดียว เพราะฉะนั้นเบรนท์ฟอร์ดอาจจะอยู่ในฐานะที่ไม่ได้ต่อรองได้มากนักนั่นเองนะ แต่ก็ต้องดูว่ายูไนเต็ดจะยื่นดีลต่อไปให้เท่ากับที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการที่ หกสิบ ล้านปอนด์หรือเปล่า แถมค่าเหนื่อยนะจ๊ะ ข่าวก็ออกมา สองสาม วันแล้วว่าเอมเบอร์โมเนี่ยมันขอ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยรับอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดสัปดาห์ละแค่ ห้าหมื่น ปอนด์เท่านั้นเองนะอ่ะรอดูว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ยูไนเต็ดดูจะถือไพ่เหนือกว่าเพราะเอเบอร์โมก็อยากย้ายมาเบรนท์ฟอร์ดก็เหลือสัญญากับเอเบอร์โมแค่ปีเดียวเพราะนั้นยูไนเต็ดต่อรองดีๆเคี้ยวๆหน่อยใจแข็งๆหน่อยไม่งั้นนี่เสียเหลี่ยมเสียเชิงอีกรอบหนึ่งนี่ทำให้เพดานค่าเหนื่อยอาจจะเละอีกครั้งก็เป็นได้นะจ๊ะเอารอดูนะแต่ว่าดีลแรก bid แรก ห้าสิบห้า ล้านปอนด์รวม add-on ถูกปฏิเสธเรียบร้อยนะจ๊ะทีนี้ไปดูเรื่องหนึ่งที่จะทำอ่านแล้วก็รู้สึกตกกระจายว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมกราคมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยรูเบนอโมริมเนี่ยนะเคยเกือบจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูจากองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าเป็นเอมี่เดอะโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายบั้นท้ายเอมี่มาติเนสนั่นเองนะจ๊ะเออซึ่งข่าวออกมาเนี่ยนะเขารายงานผ่านทาง ที วาย ซี Sport ก็ฟังหูไว้สามหูนะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มกราคมเป็นช่วงที่โอ้โหโอนาน่านี่ผิดพลาดบ่อยมากนะโดยเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลในเดือนเมษายนเนี่ยก็โดน drop ด้วยเพราะผิดพลาดต่อเนื่องมายาวนานแต่ช่วงที่มีเวลาในตลาดซื้อขายหน้าหนาวมกราคมเนี่ยแอบเล็งไปที่เอมี่มาติเนสแต่สุดท้ายแล้วไม่เกิดขึ้นเพราะอโมริมคุยกับบอร์ดบริหารว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอดูแล้วกัน สี่ห้า เดือนตรงนี้ก่อนปิดฤดูกาลเผื่อโอนาน่าจะกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้สุดท้ายก็ไม่เป็นผู้เป็นคนอยู่ดีนะจ๊ะก็กลายเป็นว่าทำให้พลาดตัวเอมี่มาติเนสไปไม่พอต้องมาทนทู่ซีกับโอนาน่าต่อไปด้วยนั่นเองนะอ้าวรอดูและก็เป็นข่าวอีกรอบหนึ่งว่าซัมเมอร์นี้ยูไนเต็ดกลับไปล่าตัวในด่านวัยสามสิบสองปีอีกครั้งหนึ่งสำหรับเอมี่มาติเนสนั่นเองซึ่งได้รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของฟีฟ่าเนี่ยสองครั้งในรอบสามปีนั่นเองนะจ๊ะและเจ้าตัวประกาศแล้วว่าจะอำลาวิลล่าในช่วงจบฤดูกาลนี้อยู่ที่ว่าจะย้ายไปไหนก่อนหน้านี้มีข่าวกับทีมดังในซาอุดิโปรลีกก็เงียบๆหายๆไปและตอนนี้เป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งกับแมนยูไนเต็ดซึ่งตัวนี้จะดำบอกเลยนะ เอานะเอานะ อ่ะไปดูกันที่เรื่องราวของพวกพี่พรีนะจ๊ะพี่ผมมาผ่านมาหน่อยจอยโพสต์การเราชีวิตยี่สิบสมัยรถเก่งโคตรเก่งยี่สิบสมัยรถยี่สิบฉลองยูโรแถมไม่แห่อยู่ในโรงบีจักกี้ไม่แห่บูเกตวันนี้เอาไปแก่บูเกตโอ้ยอาจารย์ยาไปจังหวัด ยี่สิบสมัยโคตรเก่ง ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเดวิดออนเสถียรเฮ้เดวิดออนสตีนจากเดอะแอธเลติกนะก็รายงานออกมา บอกว่าเรื่องดีลของฟลอเรนเวียร์ตเนี่ยนะจ๊ะ playmaker วัยยี่สิบสองปีทีมชาติเยอรมันของเลเวอร์คูเซ่นที่ตกเป็นข่าวลิเวอร์พูลเนี่ยนะว่าจะจบไหมหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านรวม add-on นู่นนั่นว่ากันไปเขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยดำเนินอยู่ดีลนี้ไม่ได้ล่มแต่อย่างใดและมีโอกาสจะจบในช่วงซัมเมอร์นี้เลยหลังจากเบรกฟีฟ่าเดย์ตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยออนสตีนบอกแบบนี้บอกว่าเออออนบอกเลยนะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันอยู่ในทิศทางที่ดีและถูกต้องด้วยการเจรจาของทั้งสองฝั่งยังดำเนินอยู่กำลังเคลียร์เรื่ององค์ประกอบของสัญญาอยู่นิดหน่อยนะการเจรจาระดับสูงแบบนี้ค่าตัวค่าเหนื่อยแพงๆแบบนี้มันยังมีงานอีกเยอะที่ต้องทำแต่บอกเลยสำหรับบรรดาเดอะค็อปนะทั้งหลายที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยนะข้อตกลงนี้ไม่น่ามีปัญหาและน่าจะสำเร็จด้วยและฟลอเรนเวียร์ตกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลอ้าวตามนี้นะถือว่าเบาใจได้เพราะเป็นข่าวมาประมาณสองสัปดาห์แล้วใกล้แล้วใกล้มากใกล้แล้วใกล้มากถอยห่างใกล้มากถอยห่างอยู่แบบนี้จนเบรกฟีฟ่าเดย์ตรงนี้ก็ยังไม่จบแต่เดวิดออนสตีนเขาก็ยืนยันว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะจ๊ะไปดูเรื่องที่จะนำอ่านแล้วก็โต๊ะกระจายแปลกๆเหมือนกันนะสำหรับหลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์สจะปีกทีมชาติโคลอมเบียของพี่พรีลิเวอร์พูลในวัย ยี่สิบแปด ปีแต่เจ้าตัวเหลือสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลอีก สอง ปีนะแต่ล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าตอนนี้เจรจากับทีมอื่นอยู่เพียงแต่ว่าก็ยังมีความสุขดีถ้าจะต้องอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปตามสัญญาที่มีเอ้ามีอย่างนี้ด้วยเว้ยเดี๋ยวได้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า คือแบบ อาร์ตแบบมีความสุขกับลิเวอร์พูล มากอะแล้วก็แบบทุกเขาดีกับอาร์ตมากเลยตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ว่าอาร์ต ในช่วงเนี้ยตลาดซื้อขายอะ อาร์ตคุยกับทีมอื่นเหมือนกันมันเป็นเรื่องปกติพี่คือถ้าลิเวอร์พูลอยากให้อาร์ตอยู่ในสัญญาก็ต้องตามนั้นพี่อีกสองปีอยู่กันไปแต่ว่าอาร์ตก็มีความสุขอยู่แล้วอะก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลแหละนะว่ายังไงก็ก็ต้องตามนั้นอ่านั่นคือหลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์สจ้ะก็ต้องรอดูให้สัมภาษณ์แบบนี้นี่โอ้โหหยามหลู่เกียรติเหยียบหัวใจของบรรดาเดอะคอปแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันนะเพราะเดอะคอปนี่ให้กำลังใจเขามากเลยนะตั้งแต่ย้ายจากปอร์โต้มาปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยดูแลจิตใจเป็นอย่างดีช่วงที่พ่อโดนลักพาตัวเดอะคอปก็ให้กำลังใจมีโป้งมีป้ายจนพ่อเขารอดกลับมาได้เนี่ยนะแล้วมาทำแบบนี้นี่เจ๊ดำมองว่าไม่ให้สัมภาษณ์ซะยังจะดีสักกว่าในมุมเจ๊ดำนะทีนี้พอมีบทสัมภาษณ์ของดิอาซออกมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธชัดเจนเลยว่าไม่ขายหลุยส์เดอะไบทอมดิอาซแน่นอนรายงานจากเดอะแอธเลติกนะจ๊ะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย say no ใส่ข้อเสนอจากบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะที่จะดึงตัวดิอาซไปเพราะว่าอะไรเดโก้ผอกีฬาบาร์ซ่าเนี่ยยืนยันว่าโอ้โหอยากได้ตัวดิอาซว่าเหมาะมากกับการย้ายมาเล่นที่คัมป์นูอะไรแบบนี้นะแต่อาร์เนอร์เดอะเนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนเก่งของลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธชัดเจนว่าดิอาซไม่ได้มีไว้ขายและจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้านั่นเองนะจ๊ะโดยซีซั่นที่มึงจบไปเนี่ยนะห้าสิบเกมทุกรายการยิงไปถึงสิบเจ็ดประตูเป็นผลงานที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งเลยของลูโชหลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์นั่นเองเพราะนั้นลิเวอร์พูลไม่ขาย อ่ะทีนี้เราไปดูกันที่พลังที่แท้จริงกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะพลังที่แท้จริงคืออะไรเจ๊ดำบอกกันนะว่าเขาไม่ได้วัดกันแค่ในสนามเท่านั้นแต่มันวัดจากเรื่องนอกสนามด้วยจากหัวจิตหัวใจที่เป็นนักสู้ด้วยนะและการเสริมทัพเนี่ยนะคือจังหวะใหม่ที่จะสร้างอนาคตใหม่ให้กับทีมและแฟนบอลทุกๆคนเลยนั่นเองนะจ๊ะที่พูดมายาวขนาดนี้ไม่ใช่เลยนะเรื่องของเชลซีฐานอากาศขาดรักนั่นเองนะจ๊ะประกาศเรียบร้อยอย่างเป็นทางราชบุรีเอ๊ทางการนะจ๊ะเกี่ยวกับการเปิดตัวเรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมดีแลบนะจ๊ะกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีจากอิปสวิชทาวน์ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์เป็นค่าฉีกสัญญาหลังจากอิปสวิชตกชั้นไปเนี่ยนะโดยเจ้าตัวเปิดตัวกับเชลซีเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วก็สวมเสื้อหมายเลขเก้าด้วยนั่นเองนะแถลงการของเชลซีบอกเลยบอกว่าเบอร์เสื้อหมายเลขเก้าที่เลียมดีแลบจะสวมใส่หลังจากย้ายมาอยู่กับเชลซีพวกเรายืนยันแล้วเขาจะสวมหมายเลขเก้าและเสร็จสิ้นการตรวจร่างกายย้ายจากอิปสวิชทาวน์มาเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเซ็นสัญญากับเชลซีถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด และกองหน้าที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อนกับอิปสวิชได้ สิบสอง ประตูจะเป็นเจ้าของเสื้อหมายเลขเก้าคนใหม่อ่านั่นคือแถลงการอย่างเป็นทางการของเชลซีนั่นเองนะจ๊ะอย่างที่บอกไปนี่แหละการเสริมทัพเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันจะสร้างพลังสร้างอนาคตให้กับทีมและกับแฟนบอลทุกคนด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เข้าเพลงกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะจ๊ะบอกเลยนะเป็นเนื้อเพลงที่ทรงพลังมากๆเลยนะเป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวัง เป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมาย เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลมฟ้าท้าทายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เพื่อฝันของเรานั่นเองนะจ๊ะอ้าวมีการเปลี่ยนเบอร์เสื้อกันอีกหนึ่งคนสำหรับเชลซีนั่นคือโคเดอะหนาวเหน็บพาวเมอร์นะจ๊ะ playmaker ทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะก็จากหมายเลขยี่สิบที่สวมมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ย้ายมาจากแมนซิตี้เนี่ยฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยนะโคพาเมอร์จะย้ายไปใส่หมายเลขสิบแทนที่ของมิคาโลมูดริกนะจ๊ะปีกทีมชาติยูเครนที่ตรวจโด๊ปไม่ผ่านแล้วก็ยังเคลียร์เรื่องตัวเองไม่ผ่านเนี่ยนะเชลซีก็เลยแบนไปก่อนทำให้หมายเลขสิบเนี่ยตอนนี้ว่างเรียบร้อยแล้วเป็นเดอะหนาวเหน็บพาเมอร์จะสวมใส่นะจ๊ะโดยจะใส่ครั้งแรกในเกมที่ลงสนามดวลกับลอสแองเจลิส เอฟ ซี ที่แอตแลนตาในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกด้วยนั่นเองนะอ่าก็ถือว่าเป็น playmaker สมใจนึกบางลำพูจากหมายเลข ยี่สิบ มาสวมเบอร์ สิบ เรียบร้อยนะจ๊ะ สี่สิบหก นัดฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเนี่ยยิงไป สิบห้า ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์แม้ว่าช่วงท้ายฤดูกาลจะหนืดนืดฟืดๆแต่นัดชิงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็กดไป สอง แอสซิสต์คว้า Man of the Match ได้และฤดูกาลหน้าเขาจะเป็นหมายเลข สิบ จอมทัพให้กับเชลซี อ่ะไปดูที่เดอะไทม์สื่ออังกฤษนะจ๊ะรายงานเรื่องของไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นยังอาร์เซนอลออกมาน่าสนใจนะตัวนี้ยดำมองว่าเหมาะกับอาร์เซนอลมากนั่นคือมอร์แกน The Original หนาวเหน็บโรเจอร์นะจ๊ะซึ่งเป็นเพื่อนรักของโคพาเมอร์และเป็นคนคิดท่าดีใจไอ้หนาวเหน็บเนี่ยออกมาแต่ว่ามันดังช้ากว่าพาเมอร์ก็เลยเสร็จพาเมอร์ไปนั่นเองนะโดยตัวรุกทีมชาติอังกฤษของอาร์เซนอลวิลล่าเนี่ยนะตกเป็นหนึ่งเป้าหมายของอาร์เซนอลนะจ๊ะหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะ สามสิบเจ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยยิงไป แปด ลูกกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์และเป็นปีแรกที่เขาเล่นให้กับวิลล่าแบบเต็มๆด้วยนั่นเองนะจ๊ะและในแชมเปี้ยนส์ลีก สิบสอง นัดกดไป สี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์แล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยในวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยเล่นได้หมดนะในแนวรุกนะจะตัวริมเส้นจะ playmaker หรือจะเป็น false nine ก็ทำได้นะจ๊ะเพียงแต่ว่าสัญญาเขากับวิลล่าเพิ่งต่อไปถึงปี สอง พันสามสิบ ก็ต้องรอดูว่าไอ้ปืนใหญ่แฟร์เนียงเนี่ยพร้อมจะดึงตัวทางด้านของมอร์แกนโรเจอร์สมาจริงๆหรือเปล่านะซึ่งค่าตัวเนี่ยเขายังประเมินไม่ออกแต่ให้เจ๊ดำเดานะต้องมี หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ถ้าสภาพนี้นะอ่ะแฟนอาร์เซนอลสนใจไหมมอร์แกน The Original หนาวเหน็บโรเจอร์สนะจ๊ะไปดูที่เดอะโรคจิตอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะจ๊ะกุนซือจอมโหดนะแหมแท็กตงแท็กติกเรื่องของ passion นี่ยังเต็มเหนียวเหมือนเดิมสำหรับเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดยืนยันมั่นใจว่าการเซ็นสัญญานักเตะใหม่รวมไปถึงทีมงานผู้ช่วยคนใหม่ของเขาเนี่ยนะจะเติมพลังงานใหม่ๆให้กับทีมในการเล่นฤดูกาลหน้าหลังซีซั่นที่ผ่านมานี่น่าผิดหวังสุดๆเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น นะเขาบอกสั้นๆง่ายๆเขาบอกว่าไม่อะไม่ไม่ได้สนใจว่าจุดไหนจะต้องซื้อไม่ซื้อหรืออะไรแต่ขอนักเตะเก่งๆให้เป๊ปก็แล้วกันแล้วก็หัวเราะเอิกอาร์กอะไรแบบนี้นะเขาบอกต่อว่านักเตะที่เก่งเนี่ยปรับตัวง่ายเข้าทีมง่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องแท็กติกคุณภาพการเล่นอะไรก็ตามเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยนักเตะดังๆนักเตะระดับท็อปเนี่ยเขามุ่งมั่นในทุกนัดว่าเขาจะเล่นให้ดีที่สุดเราไม่ได้ปรับทีมเพราะว่าฤดูกาลที่มันจบไปมันแย่หรอกแต่เราเนี่ยนะต่อให้ชนะหรือแพ้เราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆอยู่ดีเราต้องปรับไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ดูและตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป๊ปเสียผู้เล่นไปเยอะมากเสียโค้ชเสียทีมงานสตาฟไปเยอะมากแต่นั่นแหละโค้ชใหม่นักเตะใหม่จะนำพลังงานใหม่ๆให้ซิตี้กลับมาสดชื่นอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวรอดูแล้วกันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะทำให้เราดีขึ้นนะก็ถือว่าเขาเรียกอะไรนะเปิดตัวเปิดใจแล้วว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นปีที่ต้องเริ่มต้นใหม่ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอีกครั้งหนึ่งแล้วมันบ้ามากนะมันเอาจริงมากมกราคมที่ผ่านมาเสริมไปสี่กูชานอฟวิกตอร์เฮสมามูชแล้วก็นิโก้กอนซาเลสนี่ซัมเมอร์เปิดมานี่จะกดอีกสามนะรายานแชกี้จากลียงทิจานี่ไรเดอร์จากมิลานและอีกคนคือรายานเอ็ดนูริจากวูฟแฮมตันบันเดอร์สเท่ากับว่าหน้าหนาวและซัมเมอร์นี้ซิตี้จะเสริมตัวผู้เล่นระดับ top top เนี่ยเจ็ดคนแล้วนะโอ้โหนี่แค่เป็นข่าวนี่โอ้โหโหดมากอีเป๊ปสงสัยฤดูกาลหน้ามันเอาจริงเออแต่ก็นั่นแหละช่วยหน่อยวะเออช่วยหน่อยเอาหน่อยอ่ะไปดูกันที่เดอะกาบอลอย่างซานโดรโตนาลีนะจ๊ะก็ยืนยันเป็นรอบที่ร้อยรอบที่พันว่ายังมีความสุขดีกับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ก็ยังคิดถึงการลงเล่นในประเทศบ้านเกิดอย่างอิตาลีอยู่ดีนะจ๊ะหลังจากที่ฟีฟ่าเดย์เนี่ยกลับไปเล่นทีมชาตินะแล้วฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเดอะกาบอลเนี่ยสี่สิบห้านัดยิงไปหกประตูแล้วก็ช่วยให้นิวคาสเซิลเนี่ยได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ได้แชมป์ลีกคัพด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยเดอะกาบอลโตนาลีบอกว่าอืมโตว่าโต happy ดีกับนิวคาสเซิลนะโตเจอแฟนบอลที่ห่วงใยโตนะแล้วก็ทุกคนดีกับโตมากเลยตอนนี้โตมีความสุขมากๆที่ที่โตอยู่แต่บางครั้งเนี่ยโตก็คิดถึงอิตาลีเพราะอะไรรู้ไหมเวลาคิดถึงบ้านเวลาคิดถึงฟุตบอลที่อิตาลีเนี่ยมันก็มีโอกาสวอกแวกได้แต่ว่าโตก็โอเคได้กลับมาเล่นทีมชาติแล้วก็ทุ่มเทเพื่อทีมชาติของเราเอาว่าโตอยากอยู่ที่นิวคาสเซิลต่อไปเพราะนักเตะกลุ่มนี้เป็นหนึ่งเดียวกันและจะมุ่งมั่นเผชิญหน้ากับทุกอย่างนะเช่นเดียวกันพอโตมารับใช้ชาติโตก็จะมุ่งมั่นกับเพื่อนร่วมทีมชาติอิตาลี เหมือนเดิมนะเราพยายามจะทำทุกอย่างให้มันง่ายขึ้นด้วยการรวมจิตรวมใจกันนะก็ถือว่ายังบอกชัดเจนว่ายังมีความสุขกับนิวคาสเซิลอยู่ดีสำหรับซานโดเดอะกาบอนโตนาลีนะจ๊ะไปดูอีกหนึ่งข่าวดีของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะถ้าเกิดขึ้นนะสำหรับเอริกเทนฮากอดีตกุนซือหัวสวยของปีศาจแดงนะจ๊ะซึ่งปัจจุบันไปรับงานคุมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยที่บุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยรายงานจากสกายสปอร์ตเขาบอกว่าเทนฮากเนี่ยพร้อมจะดึงไอ้หมุนลูกรักของเจและลูกรักของเขาด้วยอันโตนี่จากแมนยูไนเต็ดไปหมุนที่เยอรมันนะจ๊ะโดยจะเข้าไปเล่นเป็น playmaker หรือเป็นตัวรุกแทนที่โฟเดนเวียตที่กำลังจะเรียบร้อยโรงเรียนหงแดงนั่นเองนะโดยสกายสปอร์ตเยอรมนีเขารายงานว่าอันโตนี่เนี่ยทำผลงานได้ดีมากนะในการที่ไปยืมตัวอยู่กับเบติส ยี่สิบหก เกมยิงไป เก้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์และเบติสก็สนใจดึงตัวเข้าไปเป็นว่าค่าตัวที่ยูไนเต็ดวางไว้ สี่สิบ ล้านปอนด์เบติสบอกตังค์ไม่พอเพียงว่าตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นกำลังจะได้เงินก้อนโตเกินหลักร้อยล้านยูโรที่จะขายโฟเดนเวียตให้ลิเวอร์พูลก็เลยจะใช้เงินตรงนี้บางส่วนเนี่ยไปดึงตัวอันโตนี่มาเล่นให้กับอดีตเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้จะจบไหมนี่ก็จะบอกเลยนะมึงอย่าเอาไปแค่อันโตนี่นะมึงเอาโอนาน่าไปด้วยเออเอาฮอยลุนไปด้วยเออหรือว่าจะได้ดีมึงเอาการาโชไปด้วยนะพวกเนี้ยเด็กเก่ามึงนั่นเลยเทนฮากช่วยหน่อยวะอ่ะไปดูที่กองกลางขอบตาดำลึกเป็นหลุมสนุกอย่างเปดรี้นะจ๊ะในวัยยี่สิบสองปีเจ้าตัวคว้าแชมป์มาแทบจะครบทุกอ่าเขาเรียกอะไรทุก category ทุกแบบถ้วยทุกทัวร์นาเมนต์แล้วก็ว่าได้นะนะเขาออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเคยพยายามจะดึงตัวเขาออกจากบาร์เซโลนาแต่เขายืนยันชัดเจนว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหนเพราะบาร์ซ่าคือรักแรกและรักเดียวของเขานะโดยเปดรี้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าบาเยิร์นเคยให้ความสนใจเปนะแต่ว่าเปบอกเลยว่าเปรักบาร์เซโลนาแบบไม่มีเงื่อนไขแบบสุดจิตสุดใจหมดหัวใจของเปมีแต่บาร์ซ่าเพราะนี่คือสโมสรในฝันของเปเลยและมันยากมากที่เปจะย้ายออกไปก็ถือว่า clear cut ชัดเจนนะจ๊ะบาเยิร์นจีบจริงแต่เจ้าตัวยืนยันว่ามีแค่บาร์เดียวเท่านี้เขาต้องการอยู่ด้วยนั่นคือบาร์แล้วก็ผับแล้วก็ restaurant เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นก็คือบาร์เซโลนาไม่ใช่บาเยิร์นมิวนิกสำหรับเปดรีนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่เรื่องราวโค้ชที่รวยที่สุดในโลกคนใหม่นั่นคือซิโมเน่อินซากินะจ๊ะเปิดตัวชูเสื้อของอัลฮิลาลในซาอุดิโปรลีกเรียบร้อยนะก็จะเซ็นสัญญากับอัลฮิลาลเนี่ยสองปีนะจ๊ะรับค่าเหนื่อยฤดูกาลละสามสิบล้านยูโรหรือถ้าหารออกมาเป็นสัปดาห์เนี่ยตกสัปดาห์ละประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ยูโรนั่นเองโคตรเยอะเลยนะสำหรับค่าเหนื่อยของซิโมเน่อินซากินะจ๊ะเจ้าตัวเนี่ยคุมอินเตอร์มาสี่ฤดูกาลก็พาทีมได้สกูเดโต้นะแต่ว่าพลาดยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปถึงสองครั้งนะแพ้ซิตี้กับแพ้เปเชล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็เลยจะไปหาความท้าทายใหม่ๆที่ซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะจ๊ะโดยก็แถลงการเรียบร้อยนะโดยอัลฮิลาลเนี่ยตั้งฉายาให้กับซิโมเน่อินซากิโค้ชคนใหม่ว่าเขาว่านี่คืออัจฉริยะชาวอิตาเลียนนั่นเองนะและอินซากิจะเริ่มงานใหม่กับอัลฮิลาลในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเลยนั่นเองที่สหรัฐอเมริกานะจ๊ะสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มนะดวลกับเรอัลมาดริดนะจ๊ะแล้วก็ดวลกับซาวบวกรวมไปถึงปาชูก้านั่นเองนะ อ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องราวลิขสิทธิ์ไทยลีกกันหน่อยแล้วกันนะล่าสุดเมื่อวานแถลงการออกมาสั้นๆนะจ๊ะสำหรับ เอ ไอ เอส ก็ comeback กลับมาชนะการประมูลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไทยลีกนะจ๊ะโดยจะรวมระยะเวลาทั้งหมด สี่ ปีด้วยกันนะเริ่มจากฤดูกาลหน้าเป็นทางการนะจ๊ะก็เดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เปิดรับประมูลแล้วก็ปิดไปเมื่อวานเนี่ยนะก็มีหลายๆค่ายนะที่เป็นอ่า broadcaster หรือว่าช่องถ่ายทอดสดเนี่ยก็เข้าไปร่วมประมูลแต่สุดท้ายแล้วเป็น เอ ไอ เอส ที่ร่วมมือกับ Jazz หรือว่า เจ เอส นะจ๊ะเป็นการยืนยันออกมาแล้วว่า เอ เอส Play เป็นผู้ชนะการประมูลนั่นเองนะแล้วทุกทีมในทีหนึ่งหรือว่าไทยลีกหนึ่งจะได้รับเงินสนับสนุนขั้นต่ำทีมละสิบล้านบาทเลยนะอ่ะตามนี้ก็ถือว่าจะกลับมาถ่ายไทยลีกรอบหนึ่งสำหรับ เอ ไอ เอส Play นั่นเองในซีซั่นหน้ารอประกาศ confirm อย่างเป็นทางการจากสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยกันแล้วกันนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะไม่น่ามีปัญหานะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์สีฟ้าสดชื่นสดใสแบบนี้นะจ๊ะก็หวังพวกแกจะมีความสุขกับคลิปนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะอย่าให้รอทุกคนนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆนะอ่ะแล้วก็อวยพรกันทุกครั้งแบบนี้ที่เจอหน้ากันเลยนะวันนี้วันศุกร์ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะอย่ารอทุกคนนะจ๊ะขอให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายๆขอให้เรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องที่ดีขอให้เรื่องที่ดีกลายเป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับพวกแกทุกคนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะขอให้มีสุดสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนๆเจ๊ดำทุกคนเลยนะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้สำหรับวันนี้ไปเว้ย